นะคะดังๆให้กับบิวกิ้นพุฒิพงศ์และพีพีกฤษฏ์ค่ะ
เย้ มา
มาเลย
สวัสดีครับ
แก
สวัสดีครับ สวัสดี
อ่
สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
า
ครับ
อู้มา
สวัสดีครับ
หล่อมาเลยจ้า
ครับ
ยังไงดีเอาชุดคุณน้องโตโต้ไหม
สวัสดี
ฮะ
ชุดคุณน้องโตโต้ไหมเราจะได้นอนคุยกันแบบ
ครับ
ได้เหรอ
แบบพิเศษแบบ trouble ไง
หน้ามาสวยมากเลย
นั่งคุยหน้ามาสวยเหรอ
ใช่
แล้วหน้ากูล่ะ ข้ามหน้าข้ามหน้าไปหน้าม้าเลย
เออ อ่ะมา
ฮะ
โอเคเอ้ยเก้าอี้มาแล้ว
สวัสดีจ้ะ
ได้ครับ
จ้า
มา
มาค่ะ ได้เลยพี่ไม่เป็นไรค่ะ ดูกล้ามหนูด้วยพี่
อืม
ยังไงคะ
สวยครับ
ยังไงกิน แล้วเป็นไงเอามาไม่นั่ง
ให้ทุกคนนั่งก่อน
อ๋อ
สวัสดีคนในไลฟ์หน่อยเธอ
อ่า
อ่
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 สวัสดีคนใน
า
า
ไลฟ์ด้วยนะคะ
า
สวัสดีคนในไลฟ์ด้วยนะคะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะตอนนี้ดูกันอยู่หนึ่งแสนสี่หมื่น
ับสวัสดีครับผม
เยอะ
ห้าสิบเจ็ดคนนะคะ
ฮะ
คอมคอมเมนต์บอกว่าน่ารักมาก น่ารักมาก น่ารักมาก
ไหนอ่านตรงไหน
ไม่มี
นี่เห็นไหมยังไม่ทันจะเริ่มเลยเนี่ย
ดูออก เออปวดแล้วเริ่มปวด
เออเริ่ม
เออ
แล้วอ่ะเรามาพูดถึงคอนเสิร์ตครั้งนี้หน่อยดีกว่าทั้งสอง
ก่อน
ครับ
คน อย่างที่บอกเป็นคอนเสิร์ตคู่ครั้งแรก
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เขาให้เขาให้เขาไม่ใช่
เขาให้เถียงเหรอ
เขาให้เถียง
เขาให้ปวดเนาะ
เขาให้เถียง
ไม่ใช่ คือปกติแล้วคือก่อนหน้านี้คือเขามีคอนเสิร์ต
อืม
แต่เขาเป็นแบบคอนเสิร์ตที่แบบ คนนี้ไปเป็น guest คนนั้น คนนั้นมาเป็น
อืม
guest คนนี้ถูกไหม
อ่
อ่า
ล่ะ
า
ถูก
แต่อันนี้มันเป็นยังไง
ใช่ครับ
มันยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหน
อันนี้ก็คือเป็นเอ่อ Billkin and PP Krit Double Trouble ก็คือเป็นคอนเสิร์ตคู่เต็มรูปแบบครั้งแรกของเรา
ครั้งแรก
ครั้งแรกอืม
สองคนครับผม
ครั้งแรกในโลก
ในโลก
ในโลกในจักรวาล
ในอะไรอีก
ระบบสุริยะ
อ่า
ถูก นี่แหละ นี่แหละ คนไทยพูดไปเรื่อยนะ
เท่านั้น
กาแล็กซี่
คะ
ถูก
ครับ
แล้วต้องถามบอกว่าทำไมเราถึงต้องจัดคอนเสิร์ตคู่กัน เพราะว่าปกติเราคือแบบว่า อ้าว ก็ไปเป็นแขกก็ได้
อ่
อืม
เออทำไมต้องมาคู่กันอะไรยังไง
า
อืม
ก็มันยังไม่เคยทำไงหมายถึงว่าก่อนหน้านี้ก็คือไปเป็นแขกกันไปกันมา แล้วก็แบบจริง
อืม
ๆ แล้วคอนเสิร์ตคู่เนี่ย ตั้งใจจะจัดตั้งตั้งนานแล้วครับ ตั้งแต่สมัย
ตั้งนานตั้งแต่อยู่ม .4 มา
ใช่
อืม
ป
เหรอ
ว่าไงป
สอง
.4 โอ้ป .4
เออ
ปสอง
เลยเออ
แล้วก็ไม่ได้จัดสักทีไงแบบดูเจอโควงโควิดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ครับ
อืม
ก็เลยแบบครั้งแรกได้มาจัดคอนเสิร์ตคู่กันครับ
นี่ฮอเพิ่งสร้างเสร็จด้วยนี่เขาสร้างให้ทั้งคู่เลยนะ
ใช่
อืม
นี่ถือว่าเธอเป็นแบบเจิมที่นี่เลยนะ
ทำไมอ่ะ
แบบเพราะว่าแบบไม่มีใครเขาระเบิดฮอสี่ฮอไง
อ่า
อ่า
ไม่เธอเพิ่งบวชใหม่หรือเปล่าเธอต้องมาเจอ feel แตก
เป็นพระอ่ะ
เออ ถูกไหม
ตอนแรกว่าจะปิดเขตนี้จากคอนเสิร์ต
ฮะ
ปิดเขตเลยเหรอ
ปิดเขตเลย
เขตนี้เขตอะไร
นั่นน่ะสิเขตอะไรครับ
นั่น
เกรดอะไรอ่ะกินรู้หรือเปล่า
เขตคลองเตย
ผมรู้
เออถูกถูกเกรด
อ่า
อ่า
จะปิดเขตคลองเตยจ้ะ
คอนเสิร์ต
เอ่อ
อืม
แต่ว่าแบบขออนุญาตไม่ผ่าน
เอา
ไม่ทัน ไม่ทันทำเนียบไม่ทันอืม
ไม่ทัน ครับ
อ่ะแล้วทำไมต้องปรับชื่อคอนเสิร์ตแบบ Double Trouble อ่ะ
อืม
ทำไมไม่เป็นแบบ PP กิวกินเออ
super cute เออ
super cute น่ารัก luxury
เออ
อันนั้นมันเป็นสิ่ง
อะไร
เออ
ที่มันคนเขารู้อยู่แล้วไง
โอ้โห
เราก็ต้องเราก็ต้องทำสร้างทำคอนเซปต์ทำอะไร เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะให้พี่พีตอบแล้วกัน
Double อ่ะคือชื่อหนูไงเป็น double P ไง
อ่
อ่า
อ่
า
Trouble คือบิวกิน
า
อ๋อจอโบโยนมาให้ทางนี้เลย
ใช่ Trouble คือบิวกิน
ไม่จริงหรอกใครก็รู้ว่าผมเป็นคนแก้ปัญหา
โอ้อ้าวแสดงว่า
ไม่คนแก้ปัญหาอยู่นี่
นี่ตัวปัญหานี่ผมแก้ปัญหา
ไม่ก็เล่าคอนเซ็ปต์หน่อยว่ามันเป็นยังไงแบบ double trouble อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเล่าสิเล่าสิ
ก็จะเป็นแบบว่าคอนเสิร์ตคู่ครั้งแรกใช่ไหมแล้วก็เล่นกับคำว่า
อืม
double คือคำว่าคู่นั่นแหละ
ค่ะ
ครับ
ก็คือเอ่อ double ความสนุก double ความสุข
อืม
แล้วก็แบบว่า
อืม
double แบบความปังอ่า
อืม
ปังในในแง่ในแง่ทุกแง่
ในทุกแง่ เช้าอยู่อะ
ร้องไหมร้อง
เช้าอยู่เวนอยู่
ร้องคู่กันไหม
อย่าเพิ่งส่งมา
อะไรนะ
ร้องร้องคู่กันไหม
ร้องอะไร
เราเอาก็เขาบอกว่า double trouble ไงแบบมีร้องด้วยกันไหม
มีก็คอนเสิร์ตจะไม่ร้องได้ยังไงเรา
ไม่ใช่ก็รู้แต่ว่าบางคนเขาก็จะบอกว่า
เหมือน
อุ๊ยร้องแค่แบบสามสี่เพลงหรือเปล่า
ก็ได้ไม่ติด
เฮ้ยเยอะกว่านั้นหน่อยเดี๋ยว
ร้องเยอะร้องเยอะก็ร้องอย่างที่บอกทำโชว์เต็มรูปแบบอะไรเงี้ยแล้วก็ทั้งร้องทั้งอ่า
ขอเพิ่มหน่อย
perform อะไรเงี้ยเราก็มีแบบอยู่ด้วยกันตลอดทั้งคอนเสิร์ตรวมถึงก็จะมี part เดี่ยวด้วย
อ่
อ่า
part เดี่ยวของพีพี part เดี่ยวของผมอะไรเงี้ย
า อ่า
ครับ
พัดพัดเดี๋ยวนี้คือจะแยกกันไหมจะแบบคนหนึงอยู่ฮอหนึ่งอีกคนหนึงไปฮอสี่อย่างเงี้ย
เป็นคอนเสิร์ตมีไหม
ไม่ใช่
ไม่ถึง
ทีละคนทีละคน
อ๋อทีละ
อ๋อทีละคนทีละ
ทีละคน
คน
คน
ทีละคน
อืม
เออเพราะหลายคนก็ถามบอกว่าอุ๊ยแบบพอมันใหญ่มากไงมันจะ
ฮะ
ค่ะ
แบบว่าเอาแล้วฉันจะมองเห็นเธอหรือเปล่าเธอบิวกิ้นอู้ตายแล้ว
คือเอาง่ายๆมีคนเป็นห่วงว่าเฮ้ย ที่นี่ก็เหมือนเป็นเป็นการกระระเบิดฮอสี่ฮอครั้งแรก
ฮะ ฮะ
ครั้งแรกในโลก และอีกอย่างหนึ่งอ่ะคืออ๋อที่นั่งมันหนึ่งเกือบสองหมื่นที่อ่ะ
ครับ
ต่อวันนะคะต่อวันนะ
ต่อวันคนที่แบบ
ต่อวัน เหรอ
ใช่อ้าวเธอก็บัตรขายหมื่นเก้าแขกเราเท่าไหร่สิบ
สี่หมื่นกว่าคนสี่หมื่นกว่าคน
ครอบครัวกินอีก
ฮะญาติเยอะครับผม
ญาติเดี๋ยวยุ้ยชื่อยุ้ย
ไม่ใช่
เอออ้าวเขาเขาสงสัยว่าจะมองเห็นพวกเธอหรือเปล่าเธอว่าไง
อืม จะใกล้ชิดไหม
ก็แล้วแล้วแต่แล้วคนอะเนาะ
แล้วแต่สายตาเหรอ
เออถ้าตาดีก็เห็นอะ
ถ้าคุณเป็นต้อก็อาจจะไม่ค่อย
ใช่
เห็น
เห็น
ใช่ใช่
เห็นทุกคนเห็นทุกคนครับผม
เป็นตอก็ไม่เห็น
ไม่ใช่สิโว้ยคือออกแบบเวทีมาเป็นไง
อ่ะ
แบบ
นี่
นี่นี่
ว่านี่
ข้างหลัง
นี่ นี่อะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เวทีเวที
อ๋อ ก็มันก็จะมีนี่ไงเห็นไหมล่ะมันก็เราก็พยายามจะเหมือนกับว่าทำแคทวอล์กทำอะไรให้มันแบบทั่วถึงได้เจอคนรวมถึงเราก็จะมีจอ
ครับ
LED แบบจัดเต็ม เพื่อที่จะให้เหมือนกับว่าเราได้แบบใกล้ชิดกันมากขึ้นอะไรอย่าง
ค่ะ
หมื่นที่นั่ง
เงี้ย
อืม
เกือบสองหมื่นที่นั่ง
เกือบสองหมื่น
ดูสิเนี่ย
ก็คือ double จอนะคะ double จอนะคะ
อันนี้คือเราเห็นเราเห็นเวทีเวทีมันก็จะมีความว่าไม่ใช่แบบนี้ เวทีไม่ใช่แบบนี้นะคะ
เวทีไม่ใช่แบบว่านั่งติดๆกันแล้วก็แบบ
อ่าจะมีการยื่นออกไป
ก้มลงหน่อยก้มลงหน่อยมองไม่เห็นน้องไม่ใช่นะคะเขายก
อ่า
step ขึ้นนะคะ
นี่
นี
เนี่ย
นี่เป็นอย่าง
่
อย่างกับสวนเบญดูสิในวิ่งรอบขนาดนี้
นี้ แล้วก็ทำเป็น
มีน้ำพุไหมวันจริงมีน้ำพุด้วยนะ
แล้วก็ทำเป็นแคทวอล์กใช่ไหมพี่พี
ทำเป็นแคทวอล์คครับผม
อ่า
แต่ต้องเดินสับๆหรือเปล่าเป็นแคทวอล์กอะ
เดิน
สับๆอยู่แล้ว
ไหนเดินสิ
ไหนเดินสับๆสิ
วันนี้เหนื่อยมาก แต่พี่เจนนี่จะเดินให้ดู
เอ้ย
อ่าร้องเพลงไปด้วย
เพลงอ่ะ
เดินสับนะเดินสับ
อย่ามาเล่นกับไฟอ่ะอย่ามาเล่นโอ้
อ่ะ
เฮ้ย
โหกว่าจะถึงกว่าจะถึงฮอสุดท้าย
ก็คอนเสิร์ตนี้แปดชั่วโมง
อ๋อ
เดินใช้เวลาเดินแปดชั่วโมงอืม
อ่าเพราะเพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะคือหมื่นเก้าที่
ฮะ
เธอใกล้ชิดแน่นอนนะคะอย่างที่
นั่ง ใกล้ชิด
ครับ
บอกรวมถึงเอ่อระบบจอเราก็คือเป็นมันเป็นอะไรที่มันคือมัน double ความความใหญ่ความคมชัดไปอีกก็คือระบบ
ครับผม
4 King ปะอะไรนะ
ระระบบทำดีเลย
ไม่ใช่
โอเค
อ๋อ 4K 4K
โอเค
เอา
ฮะ
ระบบเฮ้ย
ไม่รู้มันแบบเฮ้ย
ฮาฮาตับนี่ฮาโอเค
เปล่า
เขาเธอหมันอะไรเขา
เออ เขาแหละหมันผมโถ
อ่ะ
แต่เวลาเธอเถียงเขาเธอก็เถียงใจขาดเหมือนกันนะ
ผมก็เถียงไปตามหน้าที่ไปงั้นแหละ
อ่า
เรานั้นรักสงบแต่ถึงรบเราก็ไม่ขาดไง
เออ
เออเรานักสู้อยู่แล้วแต่ว่าเราไม่ค่อยชอบมีเรื่องกับใคร
เออ
แต่ถ้าเขาด่ามาเรา
เออ
สวนสิครับ
เออ
รออะไรอ่ะ
เรารออะไรอ่ะ
รออะไรอ่ะ
เออ เรารออะไรอ่ะอ่ะแต่ว่าคอนเสิร์ตครั้งเนี้ยคือทุกคอนอ่ะ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นแบบเดี่ยวคู่นู่นนี่นั่น
ฮะ
น้ำตามาทุกอัน รอบนี้จะมาไหม
ใช่ครับแน่นอน
no no เลิกแล้วร้องไห้
เลิกแล้วเลิกเลย
เลิกแล้ว
โตแล้วพี่
เธอ digital footprint นะ
นี่เป็นจะเพศกันแล้วเนี่ยมานั่งร้องไห้อะไรล่ะ
เออ
ไม่ร้องแล้ว
ไม่เอาแล้วเนาะ
ใช
ไม่เอาแล้ว
่
ถ้าเกิดใครร้องก่อนเป็นไง
ปรับสามล้าน
โอ้ไม่ต้องหรอกมั้งเรื่องนี้ไม่ผมว่า
เป็นเล่นๆกันก็ได้เนาะ
เออการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะ
ไม่ดีเนาะ
เป็นค่าปรับเป็นค่าปรับไง
เออ ค่าปรับเหรอ
เป็นค่าปรับ ไม่ได้พนัน
ไม่ต้องหรอกมั้ง
เออ ถ้าเดาว่าใครจะร้องก่อน
อ่ะ ไม่พีทุกรอบแหละ
แหม
เออ
แหม คิดว่าใครร้องก่อนของพี่บิวกิ้น
ฮะ
เขาบอกว่าบิวกิ้นร้องก่อน
ข้างล่างบอก
ก็ผมเป็นคน sensitive ไง
อื
เออ
เออ
ม เราแก้ตัวไปได้เรื่อยๆเหมือนกันนะคุณ
ไม่อยากร้องเพลงไงเรา
ใช่
เออ
ร้องไห้ดีกว่า
อ่า
อ๋อ อันนี้คือเคล็ดลับเหรอ
ใช่แล้วก็แล้วก็ส่งตามมาพี่ร้องให้หน่อย
อ๋อ
อ่า
แหม อ๋อ
เออ ก็เผื่อไงเผื่อมันจะเพราะขึ้นมา
เออ ครับ
เพราะว่าฉันฟันธงว่ายังไงทั้งคู่น่าจะต้องร้องไห้
ผมว่าพีพีร้องคนเดียว
แต่มีคนหนึ่งร้องแน่นอน
ใช่
ดาราสาว
ทุกทริปเลยไหมทุกคนเลยเหรอแม่
เออ
อ่ะเราดูเราดูแม่ร้องไห้เพลงเต้นก็
เพลงเต้น พี่ร้องไห้
เพลงเต้นก็ร้องเหรอ
เพลงเต้นก็ร้อง
เพลงช้าก็ร้อง
เพลงช้าก็ร้อง เพลงเร็วก็ร้อง ดาราสาว
อืม
แป๊บนึงถ้าหนูเปิด Baby Shark มาแม่จะร้องไห้ด้วยไหมนะ
อ๋อ
แม่ก็ยังร้องเหรอ
เอออ่ะอยากให้แบบทั้งสองคนอะแบบถึงฝากหน่อยว่าทำไมเราถึงต้องมาดูคอนเสิร์ตแบบ Double Trouble ครั้งนี้
ก็มาดูแล้วกันเป็นโชว์ครั้งแรกที่เราตั้งใจมากๆนะครับผมแล้วก็จริงจังนะ
เอาครั้งอื่นไม่ตั้งใจเลยเหรอ
ฮะ
ครั้งอื่นไม่ตั้งใจเลยเหรอเนี่ย
เป็นคอนเสิร์ตคู่ครั้งแรกที่ตั้งเราพวกเราสองคน
ที่ตั้ง
อ่
ตั้งใจมากๆเออ
เราอ่า
คอนเดี่ยวก็ตั้งใจอยู่
า
อ่า
แล้ว คอนคู่ก็ยิ่งตั้งใจเข้าไปอีก
อ่า
อ่า
แบบปิดอย่างยิ่งใหญ่มากแล้วก็แบบว่าเราวางแผนกันแบบเยอะมากๆครับผมทีมงานทำงานหนักมากอยากให้ทุกคนมา
อ่า
ดูคอนเสิร์ต นี้กันครับ
โอเค
อ่า
กิน
ครับ
ทำไมต้องมาดูคอนเสิร์ต
ทำไมถึงต้องดูคอนเสิร์ตคู่ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่า เพราะว่าอย่างที่พี่พีบอกเลย มันเป็นมันเป็นครั้งแรกที่หมายถึงว่าเป็นเป็นจังหวะที่เราสองคนได้กลับมาทำคอนเสิร์ตคู่เต็มรูปแบบด้วยกันครั้งแรกจริงๆ
ค่ะ
หลังจากที่แบบโหระเหิดระโหนอะไรกันไปทำหลาย ๆ อย่าง แล้วก็จังหวะมันไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วครั้งนี้ผมว่ามันเป็นมันเป็นจังหวะที่เราต่างก็แข็งแรงมากขึ้นเติบโตมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็จัดรอบนี้เป็นครั้งแรก
อืม
แต่ถ้าไม่มากันก็จะเป็นครั้งสุดท้าย เพราะว่าคงจะไม่ได้ทำแล้วเราเล่นเราเล่นนะครับ
อ่า
ไม่พูดจริงแหละจริงแล้วใช่
พูดจริงก็ถ้าไม่มาครั้งหน้าก็จะไม่มี
ใช่แต่ก็แต่ก็แต่ก็อยากให้ทุกคนมาอยากให้ทุกคนมา
ใช่
อืม
เพราะว่าพีพีเขาตั้งใจมากเขาตั้งใจมาก
แล้วเรา
ตั้งใจกว่าอีก
กว่าอีกเหรอ
กว่าอีก
ไป
ใช่เพราะว่าต้องบอก
เราเล่นเราเล่นนะ
ไม่ต้องบอกว่าแบบว่าคืออันเนี้ยคือครั้งแรกที่จัดที่ฮอลแบบศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แบบ
อืม
ครับ
สี่ฮอนะ
ใช่
ครับ
ไม่ต้องกังวลว่าคนไหนจะมองไม่เห็นเพราะว่าเวทีเขาก็ออกแบบยาวแคท
อ่า
ยาวครับ
วอล์กยาวกี่เมตรนะ
สามพันกว่าเมตร
พันกว่าเมตร
ชอบมาก
ทั้งสามพัน
ก็ถ้าคุณเคยไปสะพานตินนสุรานนท์นะคะที่นี่ยาวกว่านะคะ
จริง
ฮะ
ใครคิดว่าเออจะกั้นหายใจตอนข้ามสะพานก็คือตาย
เออ
มันยาวมาก
ไม่เพราะว่าทุกคนทุกที่นั่งเห็นหมดแน่นอนแล้วก็
ค่ะ
ครับ
พิเศษสุดคือไม่มีโชว์แบบเดิมๆเ
อ่า
อ่า
ก่า
อืม
เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมบนเวทีเนี่ยมันจะเป็นทางแบบใหญ่ๆไหมพีพีเขาจะเอารถซิ่งของเราขึ้นมาขับบนบนแคทวอล์กนะ
ๆเฮ้ยบอกได้เหรอ
เหรอบอกเลย
ฮะ
เชยมากรถซิ่งว่าจะเอาเฮลิคอปเตอร์
เออ
เออ
ขับบนในฮอ
มันจะบินได้เหรอในฮอลล์อะ
เออใช้คำว่า เออเพราะฉะนั้นคือแบบว่าเต็มรูปแบบ
ถูกต้อง
โชว์อันเก่านี่มัน so yesterday แล้วใช่ปะ
อืม
So yesterday มาก
จริงเพราะฉะนั้นคือรอบนี้ใหม่สุด
มันแบบ trouble สุดๆนะคะนี่แค่แบบแถลงข่าวยังตีกันยังมาสนุกสนานขนาดนี้
ฮะ เขาบีบมานะ ผมไม่ได้เป็นคนแบบนี้หรอก
ๆโอ้โห
โอ้ พูดตามนะว่า
ยังไม่ได้พูดเลยเนี่ยตั้งแต่ขึ้นมาเนี่ย
ยังไม่ได้ยังไม่นี่เลยเหรอ
ยังไม่ได้พูดเลยเนี่ย
อ๋อ
โอเคอีกหนึ่งสิ่งที่ทุกคนรออยู่
ครับ
ในอ่ามีคอนเสิร์ตคู่แล้วมีเพลงคู่หรือเปล่า
อ่า
อ่า
เฮ้ยห่างหายประมาณกี่ปี
สามปี
สี่ปี
สี่ปี
สามหรือสี่
สามหรือสี่ระหว่างสามและสี่
เออ
อ่า
อ่า
เออ
ปีปีนี้ปีอะไรครับ
ปีวอกค่ะไม่อะไรนะ
ปีชวดอ่ะ
ปีชื่อว่าปีหกเจ็ด
ประมาณสามปี
นี่ จริงปะเนี่ย
อ่ะสมัยบอกสี่ปี
ฮะ
ไหนบอกสี่ปี
ก็ฉันตามยอมเธอ
แล้วจะเถียงทำไม
เออ
เออ
อ่ะ จะเอากี่ปี
อ่ะเอากี่ปี
เฮ้ยยังไม่ทันจะเริ่มคอนเสิร์ต
อ่ะสิบปีก็สิบปีสี่สามปีสองปีก็ได้อ่ะ
อ่ะกี่ปีช่างมัน
อ่ะ
แต่จะมีไหมเพลงคู่เพลงใหม่
ไม่มีแล้วไม่ทำแล้ว ตอนแรกตอนแรกทำ
ไม่เปลี่ยนใจแล้ว
ตอนแรกจะทำ
เสร็จแล้ว แต่ว่าไม่ปล่อยแล้ว
เปลี่ยนใจแล้ว
ไม่ชอบไม่ชอบคนร่วมงานไม่ชอบคนร่วมงาน
ไม่ปล่อยเลย
อ่ะมีมีหรือไม่มี
ทีแรกเขาไม่ให้บอก
อ้าว
นี่ไปบอกกลางงาน มี
ก็บางทีถ่ายรายการเราก็งงไงว่าเอาสรุปอันนี้ออนวันไหนอะไรยังไง ก็มึนๆบ้างอ่ะ
เออ
เราดันไปหลุดว่ามีเพลงคู่
ใช่
ดันไปหลุดว่ามีเพลงคู่
วันนี้ก็เลยประกาศเลยว่า
อืม
ไม่มีเพลง
ไม่ปล่อย
ไม่มี
คู่
จริงๆเราไม่มี
เซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์
ใช่
ไม่ปล่อยแล้วนะคะ และเราจะทำการ delete demo เพลงตอนนี้พร้อมกันเขาดาวห้
ใช่
ห้าสี่
าสี่สามสอง
สาม
สอง
กด delete ค่ะ
ค่ะ
โอเค ขอบคุณมาก เดี๋ยวเราจะปล่อย MV แต่ไม่มีเพลงนะครับ มีแต่ภาพให้ไป
อ่า
เป็นเงียบเหรอ
ดู ครับ
เป็นแบบเงียบอ๋อเป็น
หนังเงียบ
ใช่
หนังใบ้เป็นหนังใบ้เอาเอาดีๆมีใช่ไหม
ต่างใบ มี
อ่า
มีครับ
ก็คือเราจะมีโอกาสได้ฟังบนคอนเสิร์ตคู่ครั้งนี้แน่นอน
ไม่รู้
มีมีได้ได้ฟังแหละ ถ้าปล่อยแล้วไม่ได้ฟังก็ เดี๋ยวเขาก็จะด่าเราได้ฟังเลยครับ
ไม่อันปล่อยหลังหรือ
ได้ฟังหน่อย
อ่า
เปล่าหรือว่ายังไง
ไปก่อนครับ
ปล่อยก่อน
ปล่อยก่อน
อืม โอเคงั้นรออันนี้ก็คืออีกหนึ่งความพิเศษของคอนเสิร์ตนี้เหมือนกันโอเค
ครับครับ